ฉันจะถือถุงโรงพยาบาลเจ้าพระยา
ไม่มาตรฐาน
มันไม่มาตรมันไม่มาตรฐาน
โรงพยาบาลเจ้าพระยาหมอหน้าเจ๋งมากครับ
น้องคนละขวดนะ
หมอสูงสูง
นี่ไม่กินเลย
จริงเหรอ
เฮ้ยวันนี้มีใครให้อาหารปลายังอ่ะ
หมอยืนนะตกใจ เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องให้พี่เขาให้
หมอหน้าโรงพยาบาลเจ้าพระยาเจ๋งมาก
อ้าวก็อยากให้อ่ะ
พี่พี่ให้
หมอนะ
อยาก
แล้ว
หมอหน้า
ให้ด้วย
จริงเหรอ
แผนกความงาม
ให้นิดนึงได้ไหม
เฮ้ย
ขอเม็ดหนึ่ง
จริงปะ
อันนี้คือ
โบ
ให้
ยาหยอดตาเหรอ
ท็อกด่วน
เม็ดหนึ่ง
ไหน มันตะกุ้งยิงเหรอ
จริงปะเนี่ยพี่
ก็พี่หาอยู่
หมอหน้านี่คือรักษาสิวใช่ปะ
จริงเหรอ
ใช่
พี่เคยสิวเยอะปะ
เคย
ดีเหรอดีปะฉันอยากไปลองอ่ะ
จริงเหรอ
เจ้าพระยาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงปิ่นเกล้า
พี่สิวเยอะเนี่ยเยอะเยอะแบบเป็นเยอะ
ไกลอ่ะพี่
จริงเหรอแล้วหายเลยเหรอ
ก็หายไหมล่ะ
เออดูดีหน้ากิ้งเลย
แล้วพี่ต้องวีหน่อย
วีนตอนไหน
เย้ในที่สุดฉันก็ได้ยาแต้มสิวมา
ก็หายปะล่ะ
เออไม่ได้ขอ
ไม่ได้วีนพูดปกติ
ขอแต่ยาหยอดตาเป็นตากุ้งยิง
โชว์หน่อยโชว์กล้อง
เอ้า
กล้องไหนอะ
ไปแอบดูใครอาบน้ำมา
พี่นั่นแหละ
อุ้ย
Green Hospital
อุ้ย เอ้ย เอ้ย
เงียบ
บริษัทจำกัดมหาชนเป็นมหาชน
เขาบอกว่าเดินเขาแบบว่าเขาบอกว่าแบบเวลาคุยคุยกันอยู่แล้วไปอยู่เงียบเขาเรียกว่าผีเดินผ่าน
เยอะเลย
อ่ะกลัวกันเลยแล้วนั้น กลัวเลยแล้วนั้นขนพอง
อะไร
ขนพองขนมันพองขึ้นมา
แกนี้ทานอ้วนหน้าหรือว่าทาที่